โอ้เชี่ยดูรถดิ โอ้ my god เชี่ยแล้วพอเรารอนานใช่ไหมแบบว่าเครื่องบินมันนานเว้ยกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย คือลำบากกันแล้ว แล้วเขามาแล้วออกตัวช้ากว่าไม่ใช่ว่าจะแพ้แชท รีบลงแล้วก็รีบไปได้แล้ว <laughs> เขากดผิดเลยเขากด interact แม่งขึ้นไป ไปได้ โอเคจุดออกตัวครบ มีบาง <laughs> คนบอกว่าเฮ้ยวงมันไกลเกินว่ะงั้นขอเป็นตำรวจแล้วกัน โอ้โหแต่แบบนี้อาจจะดูไม่น่ารักเท่าไหร่นะแชทเพราะว่า เราต้องไปดักข้างนอก นี่แกล่อเสามาไพ่ข้างในเลยอย่างนี้เขาจะออกยังไงเนี่ยตอนนี้ด่านตรวจถูกทำลายเรียบร้อยแล้วครับมีคนทำ port ทิ้งไว้ให้ คิดว่าน่าจะเข้าไปไม่ทันด้วยชิบหายแล้วนี่จะทำยังไงดีตัดสินใจต่อยไหม เฮ้ยแล้วแก้ไข puzzle แชทเด็กคนนี้แก้ไข puzzle แก้ไข puzzle แล้วแก้ได้อย่างที่บอกว่ามันเป็นวง จะทนแรงกดดันได้หรือเปล่า อุ้ยเซฮังกี้ว่ะเชี่ยคือแบบแม่งแบบ1/4ไม้อะแชทเขาใช้ชีวิตกันที่1/4ไม้ เชี่ย เชี่ย เชี่ยคือแบบว่าแบบไม่มีใครยอมใครจริงอะโอเคครับแชท สองทุ่มห้า นาทีแล้ว วันไม่ไอกฎกติกาแบบคร่าวๆเลยก็คือเราจะเริ่มต้นกันที่จุดสตาร์ทซึ่งการออกตัวเนี่ยจะให้ผมจะเป็นคนให้สัญญาณดังนั้นเปิด stream ผมทิ้งไว้ก่อนแป๊บหนึ่งถ้าเกิดกลัว frame rate drop อะไรเงี้ยเปิด stream ผมไปแป๊บหนึ่งผมจะให้สัญญาณไม่เกิน15วินาทีหลังจากที่เราลงมาถึงตรงนั้นแล้วกองกันเยอะก็คือผมบอกว่าไปได้ก็คือเราก็จะไปกันได้เลยเราจะเดินทางไปยังตามลูกศรสีเขียวของผมเข้าไปที่กรงของ Prowler แล้วทีเนี้ยมันจะมีลูกศรสีม่วงนั่นคือทางแยกของเราเราจะไปที่ไหนซ้ายกลางหรือว่าขวาได้หมดเลยอันนี้คือแล้วแต่ พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บเราต้องไปที่จุด stop ระหว่างที่เราเดินทางไปจนถึงกรง Prowler เนี่ยห้ามทำ damage ใส่ผู้เล่นก็คือเราเดินทางไปด้วยกันเราเป็นมิตรกันหลังจากออกจากกรง Prowler คือเราเป็นศัตรูกันเราจะใช้หมัดใช้ skill ในการทำ damage ใส่กันได้แล้วก็แต่ที่สำคัญคือห้ามใช้ปืนนะใช้สร้าง damage ได้ด้วยแค่ skill กับต่อยเท่านั้นตัวละครที่ห้ามใช้มีแค่3ตัวเท่านั้น Valkyrie ก็คือการบินแล้วมันบินยาว Rampart กลัวคนควักออกมาดักก็คือแบบมันจะมีคนเป็นเดินสายใช่ไหมล่ะแชทผมกลัวว่าเขาจะควักออกมาหลังจากที่เดินออกจากกรง Prowler แล้วคือแม่งโดนกระหน่ำยิงจนไส้แตกตัวสุดท้ายตัวของ Vantage เหมือนกันครับกรณีเดียวกันกับเจ้าตัว Rampart เลยแต่ว่าเนี้ยมันยิงนัดละ50ไงซึ่งเราลองเสื้อผ้าดูว่าออกเทนแม่ง stim ใช่ปะมีเกาะอยู่แค่เกาะขาว รับรองว่าระเบิดแน่นอน ผมจะให้สัญญาณนะแชทผมให้สัญญาณนะสามารถใช้ Gravity Cannon ได้นะโอเคไหมผมให้สัญญาณนะ1 2 3 let's go ป้าว อันนี้อาจจะ delay แชทเรายังไม่เห็นครับนี่ไงสัญญาณมา วาน วานวานวาน
ยื
ปรุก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 
ละมา
เชียร์เป็นคนสวยมีคนสวยชัด เอาละผมไปดูที่ โอ้ยโย what the fuck โอ้เชียร์เราไหลมาสองคน แชท เชียร์แม่งมันโคตรแบบ unbelievable อ่ะ ระหว่างที่ทุกคนกำลัง นั่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจับกล้องนี้ก่อน ทุกคนกำลังตามมาทุกคนสามารถใช้ zipline ได้เป็นไงแชท วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วตอนนี้วิ่งมาแล้วผ่านจุดสีเขียวจุดแรกมาแล้วครับตอนนี้ทุกคน แล้วมี jump pad เย็ดเค ไปต่อไปต่อแต่ว่าตอนนี้ครับ activate เลือกออกทางขวานะนี่คือ3ทางออกนะแชทเราจะให้ออกทางนี้ทางขวา แล้วก็ตรงกลางตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งซ้าย กระจายกระจายกันไปใหญ่แล้วครับตอนนี้ เอาละครับเลือกมาฝั่งซ้ายนะ ต้องมารอดูว่าจะมีคนทำกับดักหรือเปล่าออกประตูมาปุ๊บผมว่าซัดกันเลยหรือเปล่า เมื่อกี้ไม่ซัดว่ะเกมวิ่งอย่างเดียวว่ะเฮ้ยไอ้เชี่ยแต่เกาะรถแล้วนี่แชท เอาเร็วทุกคนต่างวิ่งไปหาจุดว่ะ เส้นทางตอนนี้ครับคนที่นำอยู่นะ activate นะตอนแรกแกออกขวาตรงนี้นะแล้วแกอ้อมมาตรงนี้ทีนี้ตรงนี้นะครับแชทนี่ เฮ้ยแบบ ดึง การ skill มันเกิดขึ้น ซึ่งสามารถใช้ได้ใช้ผมบอกไว้ก่อนเฮ้ยนี่ เชี่ย โอ้ the next level ว่ะตัดสินใจใช้ gravity cannon ตรงนี้เว้ยแล้วไหลมาตรงนี้เลย ตอนแรกที่ activate เหมือนจะนำเป็นคนแรกนะแชทตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เป็นเรื่องของ G นะ กับตรงนี้กำลังหลงจากที่ทางออกผมว่าเขาช้าแล้วตอนนี้ไม่ได้แล้วเขาหาทางออกไม่เจอ จุดบริเวณตรงนี้โอ้ my god เอาแล้ว ในระหว่างที่ตอนนี้ ใช่แล้วเขาไม่มีการทำ damage ใส่กัน
Let's check out that way.
ทุกคนต่างตัดสินใจตั้งหน้าวิ่ง สองคนนี้แหละแชท
ออกเทนมาอย่างแน่นอน
activate แชทกับ audio เชีย <coughs> ต้องระวังเชียไม่งั้นไม่ถึงเส้นชัยเนี่ยนี่คือความสวยของ Octane ผมว่าเขา
ไปตีแล้วไป
เชีย no เชื่อนี่คือความลำบากนะ โอ้ เชียเขาโดนหักขาว่ะ How to movement ตอนนี้เหมือนจะรู้ตัวนะแล้วอู้มี med kit ด้วยว่ะ แต่ทางด้านของ Stay Hungry ตอนนี้เดินมาแล้ว เขาบอกว่าอีกแค่นิดเดียวก็จะถึงแล้วดูดิแชท ไปแล้ว มีคนไปต่อแล้ว โอ้ my god คนแรกของเรา
สวยวะอะไรวะ
เรียบร้อยแชทผมจับเวลาถอยหลัง1 นาทีเลยตอนนี้ผมจับเวลาผ่านมือถือของตัวเอง1 นาที ถูกต้องตอนนี้ทุกคนคือผู้คุณคือผู้ชนะแล้วครับ no แต่ไม่เป็นไร Pilot How to Movement คุณจีตามมาด้วยทุกคนที่กำลังจะมาถึงตรงนี้สมาย ถูกต้อง คุณนิฟ คุณแรบบิท <laughs> เชื่อดูเนี่ย <laughs> เชื่อให้แกแบบแกไปปั่นป่วนต่อแชท ระหว่างทางเป็นไงบ้างผมขอเข้าไปดูตรงนี้หน่อยตอนนี้พูดถึงเส้นชัยมาเยอะแล้วแต่ว่าณตอนนี้ไม่มีใครทำ damage ใส่ใครเลยครับแชท โอ้คุณแอนดาน่าเสียดายมาก แต่เพื่อนของเขาถึงแล้ว อีก9 วิแชท5 4 3 2ผมรู้แชทได้ดีหรือเปล่า ตึ๊ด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 อ้าวผมเป็นคนกดปิดนาฬิกา จบแล้วแชท เชี่ย นี่คือผู้เหลือรอดของเราแชท ยอดเยี่ยมมาก
จะกดยังกูจะไปวิ่งด้วย
เนี่ยกำลังจะกดแล้วเพื่อนเข้าทันปะล่ะ
อัน
โอเคงั้นเข้ามาเลย
ทางนี้มันไม่มีใครไปแน่นอนกูคอนฟันฟงและ confirm เนี่ยกูนั่งยันนอนยันแล้วก็นอน
โอ้ย ฟอนทงแล้วคอนเฟิร์ม โอเคโอเค
คลานยันด้วยอ่ะ
How to movement อย่าลืมนะครับระวังเลือดด้วยผมเสียดายมากแชทเรารีบไปรวมพลกันที่จุดนั้นนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไม่อยากให้ออกเทนเสียเปรียบมากรอบนี้ถ้าเราทำเวลาได้ดี ออกเทนก็จะมีชัย ต้องระวังศัตรูตัวร้ายด้วยแชทผมบอกไว้เลย
เดี๋ยวเราจะลอยไปเข้าเส้นชัยกันอุ้ย เย้ยบอก spoil แผนซะแล้ววะ
เชยเดี๋ยวกูปิดเสียงให้โอเคแชทเรียบร้อยเอาล่ะผมจะนับ ถอยหลังนะแชท3 2 1 let's go ไปได้เลยโอ้โห ไปได้เลยไปได้เลย เดี๋ยวนะอันนี้มันไม่ไปไงเนี่ย
ดูได้ไงวะ
เจ้าขอโทษว่ะกูก็ลืมกูเห็นพวกมึงนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย
สบายสบายเพื่อนยังไงกูถึงคนแรกแน่นอน
เฮ้ยโอเคสวยเดี๋ยวกูปิดเสียงแบบ บักตายคุณมิสเตอร์ป๊อปชิบหายโคตรสวย เอาละทุกคนพยายามเอาชีวิตรอดเดินทางตามกันมา โอ้มีการโดนอาร์สแนดึงไว้ด้วย แต่จริงยังไม่ให้ผมยังไม่ให้ใช้ skill ที่ทำความเสียหายนะบอกไว้ก่อน ตอนนี้คนตัดสินใจเลือกที่จะเดินมาเส้นทางตรงกลางล้วนๆเลยครับแชทตอนแรกเนี่ยผม spoil มาว่าทางซ้ายนะมันจะเป็นทางที่เร็วที่สุดแต่กลายเป็นว่าตอนนี้ activate ครับคนเดิม เชื่อแล้วแกโดนอาร์คสแนเนี่ยนะ oh my god แต่เขาตัดสินใจตอนนี้เลือกเปลี่ยนตัวนะตอนแรกเขาใช้ออกเทนแชทแต่ว่าเขานำมาแล้วตอนนำโด่งมาแล้วตอนนี้คนที่ตามหลังเขาก็คือตัวของ แอช แต่เนี่ยแหละผมคิดว่านี่จะเป็นจุดเปลี่ยนผมขอไปดูคนอื่นก่อนแล้วกันมีการปิดประตูแกล้งกันแชท ตอนนี้เริ่มทางออกกระจายไปสองฝั่งนะแต่ที่ผม spoil ไปฝั่งซ้ายไม่มีใครไปนะเป็นเพราะว่าผมอาจจะวาง trap ไว้ก็ได้เขาตัดสินใจไหลออกมาทางขวากันตอนนี้กับทางด้านหน้านะ ตอนนี้เหมือนจะเล่น zipline นะ แล้วกลายเป็นว่าโอ้โห เร็วกว่าเห็นได้ชัดเลยว่ะ อ๋อแต่ทุกคน3คนนี้คือเป็นศัตรูกันหมดเลยแชท เอาแล้ว เอาแล้ว ตอนนี้ครับมีคนไปหลงนะเขาบอกว่าเขาชำนาญนะก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาชำนาญทางนะเขาหลงแล้วตรงนี้ โอ้แล้วรอบนี้วงเป็นใจว่ะแชท ออกเทนี่ไปได้นำอู้แล้ว ออดิโอคนเดิมว่ะเขาตัดสินใจว่าเฮ้ยในเมื่อตอนนี้เกมแม่งเริ่มเร็วใช่ปะแสดงว่าอุปสรรคของเขามันเริ่มน้อยเว้ยและที่สำคัญก็คือวงไปจบตรงนั้นด้วย สบายใจละตอนนี้ กลายเป็นว่าตอนแรกที่นำอยู่กลายเป็นว่าออดิโอครับไหลมาแล้ว และกลายเป็น activate นะ แล้วนี่ตัดสินใจปั๊มเซลล์มาก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวโดนอาร์เซนอลแล้วคือดึงขาล่วงไปเลย ผมจำได้ว่าคุณ Exit คนนี้เนี่ยเป็นนักเป่าแซกโซโฟนที่แข็งแกร่งที่สุดในด่าน World Edge ที่เป็น ตัว Bloodhound แต่ว่ารอบนี้เนี่ย Bloodhound อาจจะไม่ตอบโจทย์ตอนนี้ออดิโอไหลเข้ามาคนแรกแล้วแชทผมขอไป free cam เป็นคนแรกนะที่มาถึงตรงนี้แชท ไหลเข้ามา ไหลเข้ามาผมเตรียมตัวจับเวลานาทีเลย ไหลเข้ามาออดิโอ สงสัยจะทิ้งขาดว่ะ ทิ้งขาดว่ะ ตามมาเป็นเอลส์ อีลาเซ่ผมอ่านผิดผมขอโทษด้วยเชื่อแม่งเป็นคำที่ไม่น่าจะอ่านผิดนะ แต่ว่า activate ครับตอนนี้แล้วเขาถึงเส้นชัยเรียบร้อยแล้วผมจับเวลาเลยแชท1 นาทีให้หลัง และนี่ครับผู้ชัยชนะของเรา กับอีกคนหนึ่ง เอริเซ่แล้วตามมาตอนนี้ติดๆครับผมเป็น Exit กับทางด้านของ Activate นะเดี๋ยวผมขอไปดูคนอื่นเพิ่มเติมด้วยตอนนี้กำลังนัวๆกันอยู่โอ้ my god แล้วคือแบบเชี่ย เห็นดูดิเชี่ยแม่งคือแบบไอ้หนูผ่านทางเหรอไอ้หนูจะผ่านทางหรือเปล่า <laughs> ตำรวจเขาเรียกว่าตำรวจตั้งด่านไม่สำเร็จว่ะรอบนี้เขาไปกันหมดแล้ว แล้วโลบ้ากำไรมาโอ้สวยเลยช็อตนี้ คุณรับปิดด้วย โอ้ my god แล้วผมขอแอบไปดูหน่อยนิดนึงนะ คนที่บอกว่าเร็วที่สุด เร็วที่สุดของมัน เร็วที่สุดของมัน ช้าที่สุดแล้วตอนนี้ ตอนนี้เหลือเวลาอีก3วินาที2 1เอาชิบหายล้ม แชท ผมไม่รู้ว่าเสียงมันเข้าหรือเปล่าแต่มันดังตึ๊ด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 เรียบร้อยแล้ว โอเค ผมไปดูผู้ชัยชนะตรงนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นออกเทนนะแชทที่มาไปถึงคนแรกแล้วก็ตามด้วยตัวของเรดแล้วก็พาไฟเดอร์คนที่เป็นคุณตำรวจเนี่ยไม่ทัน แล้วก็ยังพยายามตั้งด่านกันอยู่โอเค จบเกมที่2 end match โอเคนะ ผมจะให้สัญญาณนะแชทผมจะให้สัญญาณนะ ได้ยินสิ้นเสียงหนึ่งเราจะไปทันทีโอเคป่ะ3 2 1 let's go โอ้คนนี้ใจดีไม่ดักลิฟต์ โอ้ my god โอ้ไม่มี damage ไอ้เชี่ย ทุกคนคาราคาซังกันข้างในแล้วก็ไปแล้วแชทผมไปดูตรงนี้ก่อน ผลลัพธ์โอ้ โอ้ยังเฟี้ยว เริ่มไหลกันเข้ามาครับตอนนี้ แล้วโอ้ดิจิตอลไหลไม่ได้ว่ะ มีการเด้ง jump pad กันมาแล้วตอนนี้แต่ทุกคนก็วิ่งบางคนก็วิ่งมาเพราะว่าบางทีรู้สึกว่าเสียเวลากับ Gravity Cannon นะ ไหลไปแล้วเข้าสู่เส้นทางตรงนี้มี jump pad เรื่อยๆแชท วิ่งกันเข้ามาวิ่งกันเข้ามาตอนนี้ไหลเข้าสู่ทางแล้วคนที่ไปถึงคนแรก กลายเป็นทางด้านของ JPC ว่ะแชท น่าจะเป็นน้องช่องแชทเราแล้วเขาตัดสินใจเลือกไปตรงกลางเหมือนเดิมโอ้ my god คนที่มาถึงคนแรกส่วนใหญ่จะเลือกไปตรงกลางกันนะแชท มีคนตัดสินใจยิง zipline ออกมาไปทางด้านซ้ายแล้วตอนนี้มีคนไปด้วยแล้วไปกัน3คน4คน5คน เรียกว่าคนที่เห็น zipline ทางนี้ไปกันหมดเลยแล้วก็ตอนนี้มี zipline มาตรงกลางด้วย ตอนนี้ผู้ชนะเหมือนจะใสๆแล้วหรือเปล่าต้องมารอดูกันอีกทีตอนนี้มีคนออกมาทางด้านซ้ายแล้วครับ แล้วก็ยังหลั่งไหลมาที่ตรงกลางเหมือนเดิมนะแชทตรงนี้แต่คนที่ยังทิ้งท้ายอยู่ตอนนี้คือคุณเป็นคุณนิฟนะ ที่เหมือนจะช้าสุด ทางด้านของออโอที่เป็นแชมป์เก่าของเราตอนแรกเหมือนจะติดทางด้านของตัวของกาวิตี้นะตัวของ เขาบอกว่าโอ้ my god แล้วโดนรับน้องแต่ตอนแรกผมรู้แล้วทำไมมันช้าตรงกลางเนี่ย โอ้เชยผมบอกเลยนะว่าแชมป์เก่าของเราตอนนี้ เสียเปรียบสุดๆทางด้านของจีที่ตามมาเป็นอันดับที่2วิ่งออกมาทางด้านซ้ายนี่ครับแล้วผมบอกเลยนะว่าจุดนี้คือจุดที่เด่นที่สุด เพราะว่ามันมี Gravity Cannon แล้วตรงไปได้เลย แต่ทางด้านของ Better Call JPC ตรงดิ่งนำดิ่งแต่ว่าตอนนี้วงกำลังจะบีบนะแชทเขาต้องตัดสินใจให้ดีว่าเขาจะลดความเร็วของเขาเพื่อที่จะเลี้ยงเลือดตัวเองหรือเปล่า ต้องระวังต้องระวังทางด้านของจีตามมาเดี๋ยวแล้วแชทแต่ว่าเช่นเดียวกัน ต้องระวังเลือดด้วยทางด้านของดิจิตอลดิจิตอลเพื่อนของผม ไอ้นี่ที่บอกว่าอยากจะไวไวไวตอนนี้มันเดินไปไหนไม่รู้ของมัน มีคนออกนอกเส้นทางไหมตอนนี้ยังไม่มีครับ แล้วไหลมาโอ้มันตัดสินใจที่จะออกทางด้านนี้นะอาจจะเป็นเพราะว่าเลือดมันจะหมดนะตรงนี้ เนี่ยครับเริ่ม slow แล้วครับถือว่า มีการแวะฟาร์มเล็กน้อยโอ้แล้วเจอไซลิงว่ะโอ้ stream ต่อเลยแบบนี้ทางด้านของจีที่มาตอนหลังนี่น่าจะเก็บของไม่ทันแล้วเพราะว่าหมดแล้ว วิ่งไปต่อวิ่งไปต่อแต่ว่าตรงนี้แชท ผมรู้สึกว่าน่าจะมีประเด็นกันเล็กน้อย โอ้ทุกคนต่างตัดสินใจวิ่งเข้าวงว่ะ <laughs> วิ่งไปวิ่งไปผมไปรอลุ้นโค้งสุดท้ายดีกว่า ทางด้านนี้นะ JPC นะกับ J นะ น่าจะถึงแล้วนะ อู้แล้วเลือดพอด้วยผมจับเวลาแล้วถอยหลังเลย โอเคผมจับเวลาเรียบร้อย เชี่ย JPC ที่ออกสตาร์ตตัวอันนี้รอบนี้แบบไม่มีพลิกโผแชท แล้วก็ตามมาด้วยคุณจีนะแล้วก็ เนซี่กับไอโฟนเพื่อนของผมดิจิตอลดิจิตอลแต่ทุกคนที่ไปแออัดกันตรงนี้แชทผมว่ามันต้องมีประเด็นอะไรกันแน่นอน โอ้ my god โอ้ โอ้แล้วโอ้ โอ้ เชื่อความโหดร้ายก็คือ นี่แหละครับตำรวจ ค่าผ่านทางนะ โอ้ยยังโดนเสียบอยู่ แล้วก็มีทางด้านของกำแพงไททันนะปิดมาไว้ตรงนี้ เหลือเวลาอีก25 วินาทีแชท โอ้แต่ว่าแชมป์ของเราตามไปแล้วไม่เป็นไรถือว่าเขาได้เป็นเกียรติยศของที่นี่แล้วเชื่อผม เฟี้ยวสุดแล้ว โอ้โหมากันเรื่อยๆแต่ว่า โอ้ มากันให้ไวอีก2 วิ อีก1 วิ หมดเวลา อุ้ย เดี๋ยวแชท <laughs> เชี่ยโอ้ my god ผมเพิ่งรู้มันมีกรณีนี้ด้วยเชี่ยดูดิ โอ้ my god ให้เราควรอยู่เราห้ามใช้ระเบิดนะใช่ ระวังด้วยต้องระวังจุดนี้ด้วยแต่ว่าเวลาหมดแล้ว โอเคแชทผม end match ไอผมขอไปหา ผู้ถึงเส้นชัยก่อนโอเค แชท เตรียมตัวให้พร้อมตอนนี้เตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่าวงอันตรายมากผมจะนับ3 2 1แล้วเราจะไปกันได้เลยโอเคปะ3 2 1ไปได้ กุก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  รอบนี้ไม่มีดักโอ้ shit อะไรวะเนี่ยทำไมถึงมีคนเด้งไปข้างหลังอะไรบ้าง บอกเลยว่าซวยจัดๆไปแล้วแชทผมไปตามข่าวนี้ก่อน โอ้อ้าเราบังกี้เด้งมาโคตรไกล อย่างเฟียวเราเป็นวัสันด้วยนะ มีคนใช้บริการ jump pad ครับตรงนี้แชทเป็นจุดเขาเรียกว่าจุดเช็คอินจุดแรกเอามีจุดตรงนั้นด้วย ใช้ jump pad กันไป โอ้เรามีอีกนะ เรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยมีจุด jump pad เรื่อยๆเลย ไปต่อไปต่อไปต่อ รอบนี้มาถึงข้างในแล้วอู้ แล้วเป็นใครไม่เป็นนะแชทเป็นเพื่อนของผมดิจิตอลดิจิตอล มาอย่างเร็วตอนนี้มีการเล่นเปิดปิดประตูกันแชทโอ้อย่าเพิ่งต่อยกันนะแชทออกนอกกรงไม่ใช่ในกรงแชท มาแล้วมาแล้วโอ้ผมกลัวว่าจะโดนปิดประตูตายจริงๆ โอ้เรามี ulti ปาดมานี่ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะไม่มี damage แต่แมนแม็กกี้ตะกี้ถือว่าไม่ควรทำนะ ไหลกันเข้ามาไหลกันเข้ามาครับตอนนี้ตัดสินใจเลือกไปทางขวานะกับตรงกลางครับมีฝั่งซ้ายเล็กน้อยตรงนี้เป็นเส้นทางธรรมชาตินะผมบอกไว้ก่อน ไหลกันเข้ามาแชท มีคนตัดสินใจนี่ครับ zipline แปะตรงนั้นเลย แล้วนี่ดิจิตอลดิจิตอลบอกไม่สนใจรอบนี้วิ่งมาเป็นคนแรกนะเพื่อนของผม หลังจากที่แม่งชวดแชมป์มาหลายครั้ง แล้วตรงนี้ครับตัดสินใจ ขึ้น zipline ฝั่งขวานะ ต้องมารอดูแต่ว่านี่ครับตำรวจผ่านทางหรือเปล่า มีค่าผ่านทางหรือเปล่าผมไปดูก่อน <laughs> นี่คือค่าผ่านทางสำหรับคนมาช้านะแชทเพราะว่าเลยประตูนี้แล้ว skill ทุก skill ที่เป็น damage สามารถใช้งานได้หมด และนี่ครับระดมระเบิดรัวๆเอาไม่ใช่สิต้องบอกว่าระดมแก๊สรัวๆแต่ก็ยังผ่านกันมาได้นะแล้วนี่ครับตัดสินใจดักหมดเลยนะ โอ้โหแล้วตีโอ้ my god โอ้โหเรียกว่าเป็นจุดวัดใจนะ โอ้ยใช่ไหมใช่เห็นไหมเขาจะเดินแบบนี้โอ้ my god ไอเชียนี่มันตำรวจนี่หว่า โอ้ my god มีคนล้มแต่ว่าเนี่ยครับเส้นชัยของเราคือจุดที่ต้องไปที่ถึงนะคือบริเวณตรงนี้นั่นเองครับ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องเขาตัดสินใจใช้เส้นทางที่เป็นเส้นทางที่ดีที่สุดเส้นทางธรรมชาติครับคือตรงนี้ เด้งแคนนอนตรงนี้ไปนะอย่างที่บอก แล้วตรงนี้เพื่อนของผมที่พยายามนำไปก่อนตัดสินใจเล่น zipline ตรงนี้ก่อน แต่สิ่งที่เขา ทำกันมาตลอดเส้นทางธรรมชาติ Stay Hungry กำลังเดินมาตรงจุดที่เล่นกันบ่อยๆครับก็คือไหลลงข้างล่างตรงนี้ แล้ววิ่งมา ฟืบนี่ผมตรงนี้ประมาณนี้แล้วกัน ไหลกันมาโอ้ ที่นี่มันเป็นตำรวจจริงๆด้วยแชท <laughs> แวะเก็บยานิดนึงโอ้ stay hungry โอ้แล้วจะโดนต่อยไหม ไม่โดนด้วยเพราะว่าชัยชนะในครั้งนี้ ไม่ใช่อื่นใดครับนอกจากการเข้าเส้นชัยให้เร็วที่สุดแต่ว่า JPC อย่างที่บอกว่ามันเป็นวง จะทนแรงกดดันได้หรือเปล่า อุ้ย stay hungry ว่ะเชี่ยคือแบบแม่งแบบ1/4ไมล์อะแชทเขาใช้ชีวิตกันที่1/4ไมล์ เชี่ย เชี่ย เชี่ยคือแบบว่าแบบไม่มีใครยอมใครจริงๆอะ เชี่ย โอ้แกแตะถึงเส้นชัยพอดีแชทโอ้ my god ผมนับเวลาเลย เชี่ย โอ้หัวโค้ง1/4ไมล์ <laughs> ลืมดู เย็ดเคโอ้ my god ตอนนี้ทุกคนกำลังจะมาอยู่แต่ผมเชื่อว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางด่วนป่วน Free Fire หรือเปล่าจริงด้วย <laughs> จับเวลาถอยหลังนะแชทอีก30วินาที โอ้ตรงนี้มีลำมวยกันนะ โอ้ นี่ไงตำรวจจับผู้ร้ายโอ้ ไปแล้วเราไปกันต่อแบบยาวๆไปต่อแบบยาวๆ อีก15วินาทีแชท โอ้ <laughs> เดี๋ยวนะไอ้เชี่ยแกลอยไปนู่นเลยเหรอ หมดเวลาแล้วแชท ผมจะนับนะ3 2 1 let's go ไปได้เลยแชท โอ้เชี่ยดูรถดิ โอ้ my god เชี่ยแล้วพอเรารอนานใช่ไหมแบบว่าเครื่องบินมันนานเว้ยกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย คือลำบากกันแล้ว แล้วเขามาแล้วออกตัวช้ากว่าไม่ใช่ว่าจะแพ้แชท รีบลงแล้วก็รีบไปได้แล้ว <laughs> เขากดผิดเลยเขากด interact แม่งขึ้นไป ไปได้ โอเคจุดออกตัวครบ เดินทางกันไปแล้วแชทว่าข่าวตอนนี้เรากำลังเดินทางไปแล้ว มีการปั่นป่วนคู่ต่อสู้ว่ะ ไหลมาวิ่งกันมา โค้งแรกผ่านไปแชท มีการยิง zipline นี่แหละครับ ต้องการมนุษย์ใจบุญแบบนี้ โอ้แล้วมี ulti ดูด โอ้ my god ถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่าไม่สร้าง damage ให้กับคู่ต่อสู้ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วไหลมาแล้วไหลมาแล้วไหลมาแล้วเข้าท่อมาแล้ว ต้องไปอัปเดตตรงสถานีข้างหน้าแหละครับโอ้โหตอนนี้ หลายสำนักต่างเห็นเป็นเสียงเดียวกันนะว่าตรงกลางคือที่ที่ดีที่สุด จะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าต้องรอดูครับมีการกดปิดประตูกันเกิดขึ้น มีคนเลือกออกไปฝั่งขวาด้วยนะเป็นทางด้านของ SJT นะตอนนี้ ไหลออกมา กับ Rabbit Alone แล้วก็มีทางฝั่งซ้ายด้วยเล็กน้อยแล้วตอนนี้คนที่นำอยู่เป็นทางด้านของ How to Movement นะเรียกได้ว่า รอบที่แล้วแก้มือมาอย่างดี ผมจำไม่ได้ทั้งสองคนนี้เลยทางด้านของ Better JPC แล้วนี่ครับ3คนวิ่งกันไปแล้วไม่มีใครต่อยกันด้วยนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเกิดต่อยเนี่ยอาจจะเสียจังหวะได้เขาตัดสินใจที่จะ stream รัวๆครับแต่นี่ครับจุดเปลี่ยนของเรื่องนี้มาแล้วเพราะว่า <coughs> วงครับกำลังจะกินพวกเขาแต่นี่ครับแชท มีบาง <laughs> คนบอกว่าเฮ้ย วงมันไกลเกินว่ะงั้นขอเป็นตำรวจแล้วกัน โอ้โหแต่แบบนี้อาจจะดูไม่น่ารักเท่าไหร่นะแชทเพราะว่า เราต้องไปดักข้างนอก นี่แกล่อเสามาไพ่ข้างในเลยอย่างนี้เขาจะออกยังไงเนี่ย แล้ว bombardment ลงครับตรงนี้แชทแต่ว่าน่าจะปลอดภัยเพราะเสาวัดสันเต็มไปหมดเลย ตัดสินใจอยู่กันในวงแล้วครับแล้วผมขออนุญาตไปดูคนที่เนี่ยครับ โอ้แล้วคนนี้สงสัยผมคิดว่าเขาน่าจะเป็น the champion หรือเปล่า ทางด้านของ Better X10 ทางด้านของเซนก็มียาแต่ว่า JPC เหมือนจะไม่มีแล้วนะ ตรงนี้ไล่กันมา3คน สำหรับ3ผู้กล้า ตัดสินใจปล่อยจอยแล้วครับแชทล้มแล้ว ด้วยความที่ว่ามันเป็นวงอะนะ ผมว่านะอาจจะมีแค่2คนนี้แหละที่จะไปแตะเส้นชัยได้ มีหันมามองเล็กน้อยครับแต่ว่าจะใช่หรือเปล่าเพราะว่าทางด้านของดิจิตอลตอนนี้ไหลมาที่ทางเดิมที่เขาถนัด ตอนนี้ตัดสินใจปั๊มยาแล้วครับทางด้านของเซนอ่ะขออภัยไม่ใช่สิใช่ถูกต้องเซน โอ้แล้วแบบโอ้มีการแจก jump pad ก่อนไปด้วยแบบนี้เซน ล้มแล้วแล้วแบบนี้เขาจะดูยาหรือเปล่าถ้าเป็นผมผมไม่ดูนะเพราะว่ามันไม่มีอยู่แล้ว วิ่งมา ทางด้านของดิจิตอลไอ้นี่เพื่อนผมครับวิ่งมาเหมือนกันแต่การว่าตอนนี้ด่านตวนถูกทำลายเรียบร้อยแล้วครับมีคนทำ port ทิ้งไว้ให้ คิดว่าน่าจะเข้าไปไม่ทันด้วยชิบหายแล้วนี่จะทำยังไงดีตัดสินใจต่อยไหม เฮ้ยแล้วแก้ไข puzzle แชท เด็กคนนี้แก้ไข puzzle แก้ไข puzzle แล้วแก้ได้ครับไปต่อแล้วแต่ว่าตรงนี้ไม่ทันแล้วครับทางด้านของ How to Movement เลื่อนมาเต็มพร้อมกับกอดทองเรียกได้ว่าตานี้เป็นตาของเขาจริงๆนะ แล้วก็ตามมาด้วยเพื่อนของผมครับดิจิตอล สงสัยจะมีเพียงแค่ไม่กี่คนโอ้แต่ถือว่าถือยังเยอะอยู่นะครับ โอ้แล้วตอนนี้ยามาเต็มตัวหน้าดา ทางของ SJT โอเคโหเต้ผมลุ้นว่ายาจะไม่ทัน ใช่ ต้องแรปปิด วิ่งมาต่อโอ้โหเรียกได้ว่าผู้กล้าตรงนี้คือเอ้าแชทผมขอโทษผมลืมเลยว่าเราต้องจับเวลารับหนึ่งเวลาถอยหลัง สวย เป็นพวกเขานะสองคนแต่ว่าผมเชื่อว่า How to Movement จะมาเป็นคนแรกก่อนแล้วก็ตามด้วยเพื่อนของผมจากนั้นก็คือ ก๊อปล็อก แล้วก็ไหลมาเรื่อยๆแล้วครับผม SJG ชิโร่ รอบนี้ด่านตรวจของเราเนี่ยไปตรวจกันที่บริเวณทางออกเลยนะเขาตรวจตรงนั้นเลย แล้วก็ผู้คนเริ่มล้มตายทางหน้าของน้องเปโกก็ยังมาไม่ถึง ตรงนี้นี่ทะเลาะกันแล้วนะ ไม่เข้าวงแล้วนะทะเลาะกันแล้วนะไม่ใช่ไม่เข้าวงไม่เข้าเส้นชัยนะโอ้เราตัดสินใจยิงเชี่ยนี่มัน zipline แบบ zipline ในฝันจะทันไหม เชี่ยแล้วแกแตะเส้นชัยเย็ดเคโคตรเท่ อีก18วินาทีแชท ไหนดูสิ ยายังอยู่1ชิ้นแต่ผมคิดว่าอาจจะไม่ทันหรือเปล่า นี่คือ อย่ามองว่าเป็นสายตรวจอีกแล้ว โอ้กดคลิกนี้ทีไรแบบนี่ทุกทีเลย ใช่ไอโฟนถึงคนแรกเหรอ เย็นเคตึงเกินต้าน เรียบร้อยแชทหมดเวลาแล้วอย่าต่อยเข้าอย่าต่อยเข้า โอเค end match ใช่หรอไอโฟนถึงคนแรกเหรอเชี่ยวโหดจัด เดี๋ยวว่าเพื่อนมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมมันถึงคนแรกวะ
เราก็จะถึงแล้วเซลวีแล้วกูแกปเปิลมาพอดีถึงก่อนลงก่อน
อ๋อเย็ดเค
ลงก่อนหน้าเขาวิเดียวเนี่ย
เขาเรียกว่าปาดกันไม่ต่อไม่ว่ะ